นะอาท่านผู้ชมติดใจเรื่องกรณีสวร้องไห้
อ๋อค่ะ
เออ จริงๆก็เรื่องน้ำท่วมนะ
ใช่ เพราะว่าเป็นญัตติตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการแก้ไขน้ำท่วมอย่างเป็นระบบ
ซึ่งมาจากระลอกที่แล้วแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เถียงกันมาไม่ใช่ครั้งแรก
ค่ะ
เมื่อวานนี้อย่าเรียกคำว่าเถียง อภิปรายกันในสภาเรื่องเสนอยติให้ตั้งกรรมาธิการ วิสามัญ
ศึกษา
ขึ้นมาศึกษาอย่างเป็นระบบ ก็ปรากฏว่าในที่สุดเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบ
ค่ะ
อ่า
ไม่เห็นชอบในการตั้งญัตตินี้ขึ้นมา
อ่า
ไม่ต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาน้ำท่วมเนี่ย
บางท่านก็บอกมีกรรมาธิการสามัญอยู่ บางท่านก็บอกเสนอมาเลยว่าจะไปแก้อะไรกันยังไง
อืม
แต่นี่ เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันอันนี้ท่านผู้ชมบอกมาผมก็บอกต่อให้ระหว่างรอท่านผู้ชมทยอยเข้ามา อันนี้คือใครนะ
คุณเสรณีอนินบนค่ะ
ซึ่งอภิปราย ขอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
คือท่านเป็นสวกลุ่มอาชีพทำสวน ดังนั้นท่านมีประสบการณ์ตรงก็คือเคยเผชิญกับน้ำท่วม
อ่า
ท่านบอกเวลามันท่วมทีมันกระทบกับการทำมาหากินคนไม่เคยลำบากไม่รู้
ไม่เคยถูกบ้านน้ำท่วม ไม่เคยสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะน้ำท่วมพื้นที่ทำกิน จะไม่รู้สึกหรอกครับ มันเป็นความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชน คนไทย ที่ทุกข์ยากมามากกว่าสิบปี เวลาน้ำท่วมบ้าน ไม่สามารถไปไหนได้ พี่น้องเกษตรกร ไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ แล้วท่านคิดว่าไม่สำคัญเหรอครับ เพราะฉะนั้นญัตตินี้ ผมถือว่า ผมในฐานะที่มาจากกลุ่มที่หก คลุกคลีกับพี่น้องเกษตรกรมาโดยตลอด เห็นความทุกข์ยาก เห็นความลำบาก แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าทุกรัฐบาล ได้แต่เยียวยา ได้แต่ชดเชย แต่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องการไหมครับ เขาไม่ต้องการหรอกครับ สิ่งที่เราอยากเห็น คือการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่เร่งด่วน และเป็นระบบ
นี่ อ่าเยียวยาก็ต้องการ แต่ต้องการให้แก้ปัญหาทั้งระบบด้วย
ค่ะ
ท่านผู้ชม ขณะที่อันนี้ผมเติมให้ว่าเยียวยาไม่ใช่ไม่ต้องการต้องการ ขณะเดียวกัน ปรากฏไม่คาดคิดเลยน้องไบร์ท
สวอีกท่านหนึ่งค่ะ สวอลงกตวรกี ซึ่งท่านเป็นสวฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการตั้งกรรมาธิการขึ้นมานะคะ
อืม
ท่านบอกที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าสวชุดที่ผ่านๆมามีการเสนอมีการทำแบบนี้กันมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วสุดท้ายมันก็ได้แค่ศึกษามันกลายเป็นกระดาษที่ไปตั้งไว้บนหิ้ง
อืม
เสนอเปลี่ยนจากการศึกษามาให้สวแต่ละคนเนี่ยพูดตรงนี้เลยดีกว่า
แล้วสุดท้ายก็มีการจะใช้คำว่าล้อเลียนไหม
ค่ะ
กรรมาธิการหรือเข้าสวชุดนี้ผมว่าเปลี่ยนจากศึกษานะครับ ให้สวที่มาจากยี่สิบกว่าที่เสนอเลยว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ไหน อย่างไร แบบไหน เมื่อไหร่ และทำได้จริงหรือเปล่าผมว่าน่าจะเร็วกว่าในการตั้งคณะกรรมการศึกษาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นอีกประมาณยี่สิบห้าปีจากนี้หรือเปล่าว่ามันก็สุดท้ายมาเป็นกระดาษแล้วก็อยู่ในหิ้งแล้วก็ทำไม่ได้และเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะไม่ถูกการคัดค้านเช่นสร้างเขื่อนแค่คิดครับปั๊บมาแล้วมหาลัยนี้เสนอไอเดียสร้างเขื่อนอีกมหาลัยมาแล้วครับไปยุชาวบ้านบอกไม่ให้สร้าง นะฮะ ตัดไม้ทำลายป่าไร่ที่โดนอีกแล้วครับสรุปแล้วยังนึกไม่ออกว่าทางไหนจะแก้ได้ผมว่าทางแก้เอาเร็วและแก้ปัญหาได้ด่วนที่สุดนะครับเสนอมาเลยครับจะแก้ปัญหาที่ไหน ฟังแล้วก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันครับแก้กันมานานยังแก้ไม่ได้สักที ขอมี กระดาษทิชชู่ไหมครับ ผมอึดอัดใจเหลือเกินครับอยากให้มีการแก้เร็วๆและแก้แบบชาวบ้านเร็วๆนะครับท่าน นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ชัดเจน ขอดูอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้เห็นเลย
ตอนที่ทำท่าทาง ตอนที่ท่าน
อึดอัดใจเหมือนกัน
ท่านทำท่าทางเหมือนท่านแกล้งร้องไห้ขอทิชชู่ด้วยค่ะ
เออ เพราะตอนจบก็ปกตินี่
ค่ะ
ถ้าร้องจริง ไม่ใช่การละครเนี่ยหรือการล้อเนี่ย อ่ามันต้องมีเสียงสั่นต่อเนื่องใช่ไหม
จะร้องไห้เหมือนกันครับแก้กันมานานยังแก้ไม่ได้สักที ขอมีกระดาษทิชชู่ไหมครับ ผมอึดอัดใจเหลือเกินครับอยากให้มีการแก้เร็วๆและแก้แบบชาวบ้านเร็วๆนะครับท่าน นะครับขอบคุณมากครับ ฟัง
ตรง
อืม
แล้วก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันครับ
ขอบคุณมากครับเนี่ยมันเสียงคมชัดเหลือเกิน
แก้กันมานานยัง
ค่ะ
อ่าอย่างที่ว่า
แก้ไม่ได้สักที
อ่า
มี
เลยมีบทบาทอย่างเห็นได้ชัดเลยน้องไบรท์
กระดาษทิชชู่ไหมครับ
สำหรับ
อึดอัดใจเหลือเกินครับอยากให้มี
การประชุมวุฒิสภา
อ่าเห็นแล้วใช่ไหม
การแก้เร็วๆและแก้แบบ
เดี๋ยว
ค่ะ
ชาวบ้านเร็วๆนะครับท่าน
จะหาว่าไม่มีบทบาทนะจะบอกให้
นะครับ
อ่าท่านผู้ชมทำให้ผมนึกย้อนกลับไปเลยทีเดียว
ฟังแล้วก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันครับ
สวท่านก่อนหน้านี้ที่เคยร้องไห้ใน
แก้กันมานาน
สภามาแล้ว
ไอ้ครั้งนั้นดิจิทัลวอลเล็ตจำได้ไหม
สวแดงกองมาค่ะท่านเป็นแม่ค้าขายหมู
แล้วก็พูดถึงทำไมไม่ให้เป็นเงินสดอาปานนี้ซับน้ำตาแล้วนะเขาจะให้เงินสด
ค่ะ
ขณะเดียวกันท่านประธานตอนนั้นเนี่ย
คุณมงคลสุรสัจจะค่ะ ท่านร้องด้วย
ถ่ายคลิปไปแล้วร้องไปด้วย
ท่านร้องด้วย
อันไหนดูสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นการย้อนความนะ
หลายๆท่านค่ะเป็นแม่ค้าขายหมู ค่ะชีวิตของดิฉัน พบปะกับพ่อค้าแม่ค้า ชาวชนบท ค่ะ หลายๆท่านหลายๆคน จะเรียกกลุ่มคนกลุ่มนี้ ว่ารากหญ้า ค่ะ กลุ่มคนกลุ่มนี้ ไม่ใช่คนรากหญ้า ค่ะ แต่ เป็นรากไม้ ใหญ่ ต้นหนึ่ง ที่ค้ำ ให้รากไม้ให้ต้นไม้ต้นนั้น แข็งแรงผลิดอกออกผล ชูใบ กิ่งก้านให้สวยงาม สง่างาม เหมือนต้นไม้ อื่นๆในโลกค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ มีชื่อว่า ต้น ประเทศไทยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ค่ะ ท่านประธานที่เคารพ ท่านประธานที่เคารพ การที่รัฐบาล จะแจกเงินประชาชนคนไทยคนละหนึ่งหมื่นบาทนั้น พวกดิฉันมีความยินดีและ ดีใจเป็นอย่างมาก ค่ะ แต่ พอมาเป็นเงินดิจิตอล พวกฉันพวกกลุ่มของดิฉันนี่ค่ะ มีความกังวล ว่า จะเอาไปใช้จ่ายยังไง พวกดิฉันดีใจค่ะ ที่จะได้รับเงินส่วนนี้ และจะเอาไปใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็น แต่พอรู้ว่ามันเป็นเงินดิจิตอลดิฉันและกลุ่มของดิฉัน ก็คิดหนัก บางครอบครัวมีสมาชิกในครอบครัว สี่ถึงห้า คน ก็รวมเป็นเงินก็จะเป็น สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท อยากจะเอาไปซ่อมแซมบ้าน อยากจะเอาไปซื้อวัวซื้อควายมาเลี้ยง ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ค่ะทำไมรัฐบาลไม่แจกเป็นเงินแบบนี้แบบนี้ไปเลยค่ะ ค่ะ จะได้ใช้ง่ายๆสำหรับพวกเรานะคะ แต่คนอื่นเราไม่รู้ <laughs> ค่ะ ดิฉันเห็นด้วยค่ะ ที่จะแจกเงินกับประชาชนคนไทยค่ะ แต่ดิฉันไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่จะแจกเป็นเงินดิจิตอลค่ะ ไหนๆรัฐบาลก็จะแจกเงินประชาชนคนไทยอยู่แล้ว ทำไมไม่ทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุข มันเหมือนจะเพิ่มทุกข์ให้กับประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่อย่างน้อยคำคำนี้เนี่ยไปอยู่ที่ปากท่านรองนายกภูมิธรรมนะ
ค่ะ
ก็แจกเป็นเงินสดให้ประชาชนมีความสุขอ้าวเห็นไหมท่านประธานสุรอะไรนะ
ท่านมงคลสุรสัจจะท่านร้องไห้
มงคลสุรสัจจะ หลั่งน้ำตาเลย
คือคุณสวแดงท่านพูดจบแล้วอะคุณมงคลก็ยังร้องต่อไปอีกนะคะ <laughs> ค่ะ
เออ คือท่านว่ายังไงตอนนั้นเหมือนกับว่าเขารู้สึกถึงความเดือดร้อน
เนี่ยท่านอินมาก ใช่ท่านบอกท่านเติบโตมาแบบนี้ด้วยอะค่ะ พอท่านฟังท่านรู้สึกว่ามันโดนใจ
อืม อ้าวนี่ไงไม่ได้พูดเล่นเห็นไหมอย่างน้อยนะขณะนี้ร้องจริงๆเนี่ยสอง
อ่ะค่ะหมายถึงท่านสวใช่ไหมคะ ไม่รวมท่านประธานใช่ไหมคะ
ใช่ อาท่านประธาน
งั้นก็รวมเป็นสาม
อีกคนหนึ่งคิดว่าร้องจริงไหม
คุณคุณท่านแรกร้องจริง
ไม่คนอีกคนหนึ่งที่ล้ออ่ะ
เสรณีอ๋อคุณณรงค์กฎร้องไม่จริง
ฮะเออเนี่ย
ค่ะเนี่ย
อันนี้เนี่ยร้องไม่จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังแก้ไม่ได้สักที
เอออ่ะหรือท่านผู้ชมคิดว่าร้องจริง
กระดาษทิชชู่ไหมครับ ผมอึดอัดใจเลยด่วนที่สุดนะครับ เสนอมาเลยครับจะแก้ปัญหาที่ไหน
ไม่ไม่ไม่เอาใหม่ไม่เอา ไม่เป็นไรอ่ะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมบอกมาก็เอามาให้ดูกันสักทีหนึ่งเอานี่ อ่า ผมจะร้องไห้ตามอยู่แล้ว มีท่านหนึ่ง เอ่อ ขอบคุณก่อน เดี๋ยวจะได้เข้าแล้ว
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ อิชิตันชาเขียวกลิ่นมะลิศูนย์แคลอรี่ plus คาเทชิน อิชิตันชาเขียวกลิ่นมะลิศูนย์แคลอรี่ plus คาเทชินชาศูนย์แคลที่ถูกต้อง
อืม
หอมกลิ่นมะลิไม่หวาน ไม่ใส่น้ำตาล
อืม
ไม่มีสารทดแทนความหวานใดๆแถมยัง
อืม
plus คาเทชินสูงถึง สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ไมโครกรัมค่ะ
อืม
คุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น คาเทชินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติสาย
อืม
ไอ เอฟ ดื่มได้นะคะ สายคีโตก็ดื่มดีราคา ยี่สิบ บาท จำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ไปลองกันได้ค่ะ
นี่ไง นี่ น้องร้องยัง
ศูนย์แคลอรี่ไบร์ทอยากได้ไม่เย็นอ่ะเอาอันนี้แทน
อ่ะ ไหน เอ่อสว ฟังแล้วอึดอัดเปลี่ยนเป็นข่าวอื่นเถอะไม่ค่อยกระชับ เอาเรื่องนี้มันต้องฟังถึงที่มาที่ไป
ค่ะ
จู่ๆจะมาเปิดร้องไห้เลยได้ไหม
อืมมันก็จะไม่รู้ที่มาที่ไปว่าทำไมท่านร้อง
อ่าเดี๋ยวก็ไปหาเขาเล่นละครอีก ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าถ้าผู้ชมต้องให้ความเป็นธรรม จะกระชับเปิดตุ้ม ไม่ได้มันต้องมีที่มาที่ไปเขาเป็นชาวสวนเขาเจ็บปวดมา
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
สวเสรณีท่านบอกท่านคือท่านเป็นกลุ่มอาชีพทำสวน และท่านเจอน้ำท่วมทุกปี
แล้วท่วมอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ค่ะ
และท่านมงคลก็เหมือนกันมันต้องปูพื้นให้เห็นว่าทำไมท่านถึงร้องไห้
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเนี่ย ปูพื้นอภิปรายมาขนาดนั้น นึกถึงตัวเองสมัยเด็กเลย ใช่ไหม
ใช่
ร้องไห้เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวว่ากันต่อ ระวังถูกร้องจริยธรรมเรื่องร้องไห้ อะไร ร้องไห้ผิดจริยธรรมอะไร ไม่มี อ้าวว่ากันต่อ